ปู่ธุดงค์
เนาะปู่ปู่ นมัสการครับปู่
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการ
กราบ
กราบ
ครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการค่ะ
เป็นจังไดน้อปู่ อยากได้โชคลาภนำปู่นะปู่
โชคลาภก็เอาตัวนี้
ขอเสียงดังๆหน่อยเด้อปู่
ครับ ปู่ได้มาจังไดครับปู่
เป็นดังเป็นดังสบายหูหนวกคือเก่านะ
ปู่ได้มาจังไดครับปู่
เพิ่นบอกหั่นน่ะ
เพิ่นบอก
เรียกอยู่นำบัน เอ่อ พญานาค
เอ้า
อันหนึงหั่นน่ะ
ครับ
อยู่ลิ้นพญานาคกัน
อยู่ลิ้นพญานาค
อืม
ปู่ฝันบ่ครับหรือ
ฝัน ฝันเขาเจ้ามาบอก
ฝัน เขาเจ้ามาบอก
เขาเจ้าท่วงนั่นเรียกอยู่ อ่า อยู่พญอันลิ้นพญานาคว่าซั่นตัวหนึงผู้ผู้เฒ่ามาเขียนอยู่
ครับ เข้าเจ้าเข้าเจ้านี่เป็น
อยู่ที่ดินนั่นนะ
เป็นผีหรือเป็นอันใดล่ะปู่
โอ้ก็สิเป็นพีอะไรจังซั่นเนาะบ่คือที่เฮาอยู่จังซี่
อืม
เขียนใส่ขี้ดินบ่ปู่
เด้ เขียนที่ดินหนึงอยู่ในอยู่กับลิ้น แก่ลิ้นลิ้นอัน
อยู่ลิ้น
ดินพญานาค
หยังก็พญานาคหั่น
จ้า
สีใดครับปู่
ฮะ
สีใดโตนะเรียกสีใดครับ
บ่สีใดก็สีสีอันธรรมดาเฮานี่ล่ะ
สีธรรมดาสีใดเนาะ
สีปากกานี่แหละที่ปู่
สีปากกานี่ล่ะโอ้สีแดงสีนี่
สีหมึก
สีแหล่บ่ครับปู่ สีแหล่บ่ปู่
สีแดงเฮานี่สีนี่เฮานี่ล่ะ
ฮะ
บ่แดงจึงครึ่งมันบ่ปู่
บ่
ฝันติบ่ค่ะปู่
ฝันนี่วะ
ฝันว่างใดบ่ค่ะฮึได้เป็น
ก็ฝันว่าละอันเออไผอยากโชคอยากหมันมาเอาเด้อว่าแต่ได้ยินเขาเจ้าเว้า
โอ้เพิ่นฮ้องบอก
บุ้ย
เขาเจ้าบอก
ฮ้องมาบอกเลยติค่ะ
ว่าย่างไปพ้อเขาเจ้านะ
ป๊า
อืม
โอ้เขาเจ้าเว้ากันบ่
ด
เขาเจ้าเว้ากันผู้ได้โชคได้หมันเด้อ
ปู่
วันที่หนึ่งเขาเจ้าวางกันเลย
ค่ะ
ป๊า
ป๊าด
ด
ผู้ใดอยากโชคอยากหมานมาเอาเด้อ
โอ้คนหัวลุกบาดนี้พี่น้อง
เออมาพ้อเด้อว่าซั่น
ป๊าด
เด้
พญานาคจักโตครับปู่
ตัวเดียว
ตัวเดียว
อ้าปากขึ้นนี่เด้อยู่ลิ้นเพิ่นเด้อว่าซั่น
บุ้ยอ้าปากให้เบิ่งเลยค่ะ
อ้าปากให้เบิ่งเห็นแต่ลิ้นอันนี้เจ้าว่าเขียนไว้
เห็นเป็นตัวสีใดค่ะปู่
อยู่ไส
ว่า ก็สี แหลงก็สีจังล่ะ
สีแหล่บ่ปู่
โอ
พญานาค้
อันนี้เป็นเลข
ตัวใหญ่บ่ค่ะปู่
ห้วยก็ธรรมดาก็บ่ได้
ตัวชี้
มาเอาเด้ออ้าปากขึ้นเดี๋ยวเห็นเลยบ่ปู่
ที่ตอน ผู้ยังผู้หนึงมาบอก
โอ
ครับ
อืม้
ค่ะ
หาโชคหาหมานมาเด้อให้หาได้กินได้ทานเขาจะวางสั่นคันเจ้าบ่ตัว
โอ้ยสาธุสาธุ
อุ้ยปู่คือฝันดี
เพิ่นบอกเป็นโตเลย
สาธุปู่
เจ้าเว้ากัน
บ่ปู่
เอาก็บอกเขียนเป็นตัวอิหยังค่อยเป็นเฮ็ดเลขตัว หนึ่งเท่าไหร่น่ะเบิ่งดูหั่นเขียนไว้นั่นน่ะ
ปู่ ปู่เว้าสู่ฟังแหน่ตัวใดครับ
ว่าตื้อบ่ได้ดอกปูน่ะคันบ่อยู่นะหั่นน่ะ เบิ่ง
ตัวใดปู่ตัวใด
สองเก้าสองเอิ้ง สองเก้า สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
อืม
สองเก้าสอง
สองเก้าสอง
ครับ ชุดเดียวบ่ครับปู่
อันผู้ เออเท่านี้ล่ะ
อ๋อ
บาดนี้อันผู้เขียนที่ที่ดินนี่
อืม
ก็คนก็บ่เฒ่าปานใดดอก
ค่ะ
เอาเด้อห้าโซห้าหมันมาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นยามเขาเจ้าพ่อว่าเก้าเจ็ดสองเขาเจ้าว่าน่ะ
โอ้
อืม
สองก๊อกตัวนี่ปู
สองคู่สองหาง
นั่นเด้
สองเก้าสองกับ
อืม
เอาตัวเก่ามันสิออกอีกอยู่
เก้าเจ็ดสอง
ก็จักแล้วก็บ่รู้จักแล้วปู่ก็บ่รู้จักว่าออกตอนนั้นตัวนี้ก็บ่รู้จักติ
บ่ปู่
สองเก้าสองเหมือนผู้หนึงเพิ่นยังว่าสองเจ็ดสองที่บ่ปู
อืมผู้นึง อันเรียกนั่นจังหากเรียกอันพญานาคจังหากเรียกผู้เฒ่าจังหากดอก
เอา
โอ
ตัวใดเลข้พญานาคปู่
ตัวไหนตัวเทิงบ่
ตัวใดปู่
สองเก้าสองบ่ปู
ตัวได้ครับเลขพญานาค
ตัวเก้าเจ็ดสองนี่
เก้าเจ็ดสองมัน
โอ้เก้าเจ็ดสอง
สอง
อืม
เห็นอยู่เลียนพญานาคบ่ค่ะ
เลขพญา
นี่ตัวสองสองเก้าสองนี่ผัดเรียกผู้เฒ่า
อ๋อ เลขผู้เฒ่าเลขผีบอกเนาะปู่
อืม สิแม่นตัวผีคือหยังแล้วบ่รู้
สองเก้าสองผีบอก
อืม
อ๋อตัดเลนได้นี่บ่ปู่
โอ้กะจักพุ่นรู้จักดอกจังซั่น
อืม
เอาตัดให้เรารถ
เพิ่นบอก
ตัดโลด
เพิ่นบอกมาจั่งซี้ก็เอาจั่งซี้ละติปู
เอาเฮาก็เฮ็ดไปโลด
เพราะว่าปู
อืม
แอดมิน
ฝัน
แต่ว่าเฮาก็ตัดเอา
ตัดให้เอฟ ซี โลด
คันจื่อบ่ได้คันนั้นพอพอดีฝันแล้วก็หูเมียขึ้นมาก็มาเขียนไว้
ครับ
จ้า
ฝัน
ย่าน
คันมันเริ่ม
ช่วงเวลาใดปู่
โอ้ยประมาณปีหนึ่งติ
อุ้ยเทวดามาบอกตัวนี้
อืม
ตอนสี่ปีหนึ่งพี่น้อง
ประมาณเอามาล้างย้ายใหม่ๆเขาเจ้าเคยคิวตัว
เขียนเก้า พญานาค
เอ้า
ต้นนั้น
มันตัวเดียวกันตัวนี้เนาะ
เลขตัวเดียวกันมีแต่เจ็ดเท่านั้นแหละ
อืมมีแต่เจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
เจ็ดเก้ากับสองเจ็ด
แม่นเจ็ด
ย่านหลงกับเฝ้าเขียนไว้เลยล่ะปู
เอาเขียนไว้ห้าถามห้าตัวห้าบ่นั่นห้าตัวเจ้ห้าตัวห้าหมันผู้
ตัดออกมาก็ได้ห้าตัวเท่านั้นแหละ
ซื้อบ่เป็นดอก
ครับ
ซื้อบ่เป็นดอกผู้ปูนั่น
เพิ่นมาบอกกับเฝ้าเขียนไว้เลยเนาะ
ที่เขาเขียนไว้ห้าลูกห้าหลานมาพอได้
ปูปู ขอถามนะครับ มีตัวมักบ่
หือ
ตัวมัก ถ้าเป็นสองตัวมีปูมีตัวมักบ่ครับ
เราเพิ่นมักกันมักเอ่อสองเจ็ดเก้าบ่
โอ้ปูมักสอง
ตัว
เออนี่นี่
นี่บ่เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
ตัวเก้านี่บ่ปู
ตัวเก้านี่แหม
คันเป็นสองตัวเด้ค่ะปู
สองตัวก็เจ็ดสองบ่
ครับเจ็ดสองสองเจ็ดนี่บ่ปูโอ้ยไล่ไป
อ๋อคือนี้มันออกมาออกดูแต่ปู
จักแล้ว
ปูมักตัวเก่า
มันไล่มันไล่
อ้าพี่น้อง
ตีเอานั่นแหละเนาะ
ปูนี่บ่แม่นว่าสิฝันง่ายๆเด้อนี่ถามปูบ่เคยฝันจักเที่ย
ไว้ มาถ่ายทำอยู่นี่บ่เห็นปู่ฝันให้ฟังจักเที่ยเด้อมีแต่บอกไปหาอาจารย์ตรงเนาะ
ก็ฮู้กับมอบให้เราเด้
คันเราได้เราก็บอกโลด
ฝันตอนตีหนึ่งเนาะค่ะปู่
เหลี่ยมตา ฝันคักฝันแน่แล้วปู
ตอนคักพอแน่สมบ่ปีไว้หล่อนว่า
โอ้มาให้ถ่ายใหม่นะ
ค่ะ
ปู่พญานาค
อืมเอาอย่างนี้
ปูบ่เคยฝันจักเที่ย
มาบอก คนผู้เฒ่า
บ่
ฝันเนาะปูเนาะ
มาเขียนให้พี่น้อง
แต่กี้ฝันอยู่ที่แต่อันได้ลูกผู้หนึ่งสองคนแต่เก็บ
เลขฝันของปู่
ค่ะ
ปูฝันว่าจังไดก็ปูนิมนต์นิมนต์เราฝันไหมนะครับ
อยู่ต้นยาง ไส
ฝันว่าจังไดก็ครับ
ก็บ่ฝันว่าจังไดแล้วไปไปพ้อเขาเจ้าพวม เพิ่นว่าอยากโชคให้มันเบิ่งเด้อเรียกสิออกอยู่อั่นลิ้นพญานาคว่าซั่น
ครับ
ก็เลยไปฟังเขาเจ้า ต่อมาอีกเลยฝันว่านั่นดีบัน
ครับ
ฝันว่าเขาเจ้าอันผู้เฒ่าเอาเนี่ยเอาเอาสอเขียนเขียนขี้ดิน
อืม
จากโซ่ให้มันเด้อว่าซั่นวันที่หนึ่งว่าซั่นซื้อเอาเด้อว่าซั่นนี่เขาเจ้าเว้าว่าซั่นบอกกับคนหลายๆคนเขาเจ้า ยาวๆเขาเจ้าฟังอยู่หั่นผู้เรื่องนี้หูเมียคือว่าเรื่องมันเขียนไปกับซั่นบ่บ่บ่บอกชื่อบ่ได้
ตัวใดก็ปู่ที่ผู้เฒ่าเขียนไว้ใส่ขี้ดินไว้ปู่
นี่เด้
อ่านให้ฟังหน่อยปู่ผมเหลียวบ่เห็น
สองเก้าสองนี่แหละ
สองเก้าสอง
อืม
อันนี้เลขอันที่อยุลินพญานาคตัวใดปู่
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสองฝันแล้วปู่หูเมียเลยบ่ครับ
ฟันละของเมียแล้วนะมาเขียนไว้
เขียนไว้เลยเห็นบ่ครับ
มันก็เขียนไว้ซั่นตัวของปากกาก็อยู่มันนี่ก็หัว
ปู่ย่านลืมเลยเปล่าเขียนไว้ติค่ะ
เรื่องเขี้ยวไว้เขียนไว้
หาลูกหลานมาสิได้เว้าสู่ฟังติบ่ปู่
ก็ได้บอกสู่ฟังซื่อแล้ว
โอ้
อืม
ยโศกมานแล้วเฮา
กันมาย่ำได้เอาน้ำจันตรงเด้อว่าซั่นน่ะ
ค่ะ
โอ้ยงวดนี้ยังว่าถือว่าโชคดีตัวเฮา
เฮ็ดหล่อนเฮ็ดหยังมาบอกเฮาล่ะบ่
เว้ยมันสิร้อนเทวดามาบอก
ปูให้
ไอ้เทวดา
คักปู่
คักๆครับพญานาคเพิ่นบ่ตัวดิปู่
คักๆนี่ล่ะ ก็บ่รู้จักแน่นอนแหละก็จังจังจังอยู่ต้นบากนั่นเพิ่นตะบ่เสียอยู่ดิเมื่อก่อนแต่กี้แม่แต่
เพิ่นอยาก
อันนี้แต่ท่านเกิดบ่เกิดอยู่ดอกล่ะเนาะ
เพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างตัวนั้นปู่
เพิ่นว่าจั่งใดปู่
ว่าแต่กี้เรียกออกสามห้าแต่กี้ปีนั้นเด้ชื่อได้ว่าซั่นปู่แต่พวกแกสอนยายน้อยน้อย
อา ครับ
ๆแฮงหัวขึ้นดวง
อยู่นี่บ่ค่ะปู่
อายุนั่นน่ะนะ
ปู่ ปู่ไปเฮ็ดจั่งใดไปเห็นปู่
ใช่
อยู่ต้นบาก
เขาเจ้าไปบอกตัว
โอ
หอมาไปขึ้นไปอยู่พุ่น
้
โอ
โอ้้ย
ย
บอกสามห้า
แต่สมัยแต่กี้
มันออกกับสามห้าเนี่ยเขาเจ้าว่า
อืม
กระเทือกแล้วเขาเจ้าได้
ตำตึงเลยบ่ปู่
ก็ได้รอผู้ละขั้นตะกี้มัน
โอ้ เฮ็ดล้อเฮ็ดเกวียนแต่สมัยแต่กี้บ่ปู่
เฮ็ดร้อยเฮ็ดเกียร์ซื้อเอานั่น
ครับ
แสดงว่าภูมินี่เพิ่น
ตัวเขาเจ้าดีพวกนี้เจ้
แม่นตะพัดใดตัวนี้ปู่
อันบ่เฮ็ดเตือบ่ได้อยู่นั่นนี่
ค่ะ
เฮ็ดผิดก็บ่ได้อยู่ซ้ำกินเหล้ากินยาของแท้ที่นี่
ของแท้เดะเนาะปู่เนาะ
ปู่นี่อยู่ภูมิเก่ามาภูมิเก่า
แล้วพี่น้อง
ถ่ายคลิปครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปู่วัดป่านะครับ ปู่วัดป่าวัดทองธรรมนิมิตเนี่ยนะครับฝันคักฝันจนย่านจำว่าได้ปู่จนมาลุกขึ้นมาเขียนไว้นะครับฝันว่าผีมาบอกนะครับฝันว่าผีมาบอก สองเก้าสองนะครับ ผีผีนั่นเขียนใส่ดินไว้ให้นะครับสองเก้าสอง ส่วนเลขลิ้นพญานาคเห็นอยู่ลิ้นพญานาคปู่เห็นอยู่ลิ้นพญานาคเก้าเจ็ดสองนะครับ ตัวเลขก็บ่มีหลายคู่หลายหางนะครับ มีเก้าสอง สองสอง เก้าเจ็ด เก้าสอง เจ็ดสองเท่านี้นะครับ เขียนหลายเทียก็เลยมีสองตัวเนาะเก้าสอง เอาให้พี่น้องโชคๆมันหมานกันเด้อครับ ก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณที่เขามา ติดตามนะครับ ที่สำคัญก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับถ่ายคลิปให้พี่น้องโชคๆมันๆกันครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ